Upcycle Army Vest สนับสนุนทุนวิจัยและนวัตกรรม โดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ
Upcycle Army Vest เป็นแนวคิดของการนำเอาขยะพลาสติกที่ไม่มีคุณค่ามาทำให้เกิดคุณค่า แล้วทำให้เกิดการปกป้องคุ้มครองผู้ที่เป็นด่านหน้าของพวกเรา นั่นก็คือบรรดาเหล่าทหารนั่นเองนะคะ ขยะพลาสติกเนี่ยเป็นคอนเซปต์ที่หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญอยู่โดยเฉพาะในโซนยุโรปนะคะ ซึ่งทำให้ประเทศไทยของเราเองก็มีนโยบายที่สำคัญที่เรียกว่า Bio Circular Economies นะคะ หรือเศรษฐกิจชีวภาพหมุนเวียนที่จะทำให้เกิดรายได้กับชุมชน แล้วก็การนำสิ่งที่ไม่ใช้แล้วกลับมาใช้ให้เกิดคุณค่าแล้วก็เกิดประโยชน์ เราได้โจทย์สำคัญมาค่ะ ทั้งในระดับชุมชนเองจากกระบวนการมีส่วนร่วมนะคะ พบว่าบริเวณตำบลบ้านคลอง ซึ่งมีค่ายของกองทัพภาคที่ 3 อยู่นะคะ แล้วก็ที่ชุมชนสุโขทัย บ้านวังตะเคออำเภอบ้านด่านลานหอย พบว่าสิ่งที่เรายังจัดการกับขยะพลาสติกไม่ได้คือโคมไฟหน้ารถ และถุงไตที่เกิดจากการล้างไตหน้าท้องของผู้ป่วยนะคะ ซึ่งจะมีการล้างไตหน้าท้องวันละ 4 ถุง ขยะพวกนี้แม้จะเอาไป turn ได้เป็นตัวเงินนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีมูลค่าที่สูงขึ้น ในขณะที่โคมไฟหน้ารถยังไม่มีการนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ใด ๆ เลยนะคะ ทีมวิจัยจึงได้ช่วยกันคิดนะคะว่าจะทำให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไร โดยได้โจทย์ตั้งต้นมาจากชุมชนค่ะ ซึ่งก็คือทหารนั่นเอง เกราะกันกระสุนจะเป็นการนำเข้ามา แล้วก็ราคาค่อนข้างจะราคาสูงมากนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือน้ำหนักมันหนักมากนะคะ เราก็เลยคิดค้นด้วยการไปทำภาคีเครือข่ายกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ ได้พัฒนาตัวโคมไฟหน้ารถ ซึ่งก็ได้รับการบริจาคมาจากบริษัทวิริยะประกันภัย ตัวถุงไตก็ได้มาจากโรงพยาบาลรพสต.แล้วก็ชุมชนที่จังหวัดสุโขทัยแล้วก็หลาย ๆ โรงพยาบาลนะคะ ขยะพลาสติกอีกประเภทหนึ่งนะคะ เป็นขยะที่เกิดจากท้องทะเลค่ะ มันก็ลอยแล้วก็ไปพัดตามชายฝั่งต่างๆ ทางวงพาณิชย์ที่สาขากระบี่เองก็ได้ให้โจทย์สำคัญนี้มากับทีมวิจัยของเราเหมือนกันนะคะว่าแล้วไอ้ตัวรองเท้าพวกนี้เนี่ยซึ่งเป็นรองเท้าแตะที่ทุกคนไม่เคยเห็นคุณค่าของมันเลย จะกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าต่อไปอย่างไร เราจึงเอามารวมกันกับผ้าทอมือของแม่ๆที่จังหวัดสุโขทัยซึ่งแม่ๆทุกคนนะคะ ทอมือด้วยหัวใจ ทอผ้าด้วยน้ำดิน ซึ่งเป็นความรู้และก็ภูมิปัญญาที่สำคัญที่สุดเลย เอาสองอย่างมารวมกันกลายเป็นเกราะกันกระสุนชั้นในค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเรามาทำการยิงทดสอบเสื้อเกราะซึ่งผลิตจากผลิตภัณฑ์รีไซเคิลทำการยิงทดสอบอยู่ 3 ระยะ ระยะแรกเป็นระยะ 7 เมตร โดยใช้ปืนขนาด 9 มิลลิเมตร P365 นะครับ SIG P365 ระยะที่ 2 ระยะ 10 เมตร ใช้ปืนขนาด 9 มิลลิเมตรนะครับก๊อก 17 ระยะที่ 3 ระยะ 10 เมตร ใช้ปืนขนาด 11 มิลลิเมตรนะครับ และเพิ่มเติมระยะสุดท้ายคือระยะที่ 4 นะครับ ระยะ 25 เมตร โดยใช้กล็อก 17 นะครับ ผลการทดสอบทั้ง 4 ระยะนะครับ กระสุนไม่สามารถผ่านเกราะไปได้
ซึ่งเราผ่านการทดลองทดสอบกันมาทั้งหมด 2 รอบด้วยกัน รอบที่ 1 เป็นการทดสอบชิ้นเล็กๆนะคะ ก็พบว่าตัวถุงไตตัวโคมไฟหน้ารถเป็นส่วนประกอบสำคัญนะคะ แต่สิ่งสำคัญไปมากกว่านั้นค่ะ ที่พวกเราได้ก็คือหัวใจของคนในชุมชน โดยเฉพาะการนำเอารองเท้ายางที่เป็นขยะจากท้องทะเล และเอาผ้าทอมือเป็นหัวใจสำคัญอีกชั้นหนึ่งค่ะ ก็งานวิจัยครั้งนี้ได้ลงไปในชุมชน และให้ชุมชนเป็นคนทอขึ้นมาเพื่อที่จะห่อหุ้มเป็นเกราะกันกระสุนขึ้นมาในครั้งนี้นะคะ ทุกๆความร่วมมือและภาคส่วนนี้เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่คนไทยของเราทำได้ภายใต้แบรนด์ที่ชื่อว่า Upcycle Army Vest หรือ UAV ค่ะ